โอเคครับมาอยู่ในโหมด3 vs 3กันบ้างนะ เปลี่ยนแบบเล่นบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแบบ3คนนะครับ เป็นแม่น้ำตรงกลาง มีไม้เยอะมากแบบนี้ เริ่มต้นเราก็ส่งไปสเกลเขาก่อนนะ ดูว่าเขาเล่นอะไร โอเคใกล้เราเป็น serpent นะครับ โอเคเรากลับมาเห็นเขาสร้างเป็นโรงดาบ ผมว่าเกมนี้ผมจะบิวเป็น ม้าไวก่อนครับ เดี๋ยวจะขึ้นเป็นม้าไวก่อน แล้วก็ต่อมาเป็นโรงเชอร์มิดต่อนะ เดี๋ยวจะบิวเป็นโรงมาทำทหารไว้สักตัวเผื่อโดนป่วน เอาไว้กันบ้านตัวหนึ่ง วันนี้ก็เก็บน้ำไปครับ ฟาร์มข้าวไป ผมจะเล่นเร็วนะครับ อาจจะไม่ตั้งป้อมต้นเกมนะ เพราะว่า map มันใกล้มาก เราบุกก่อนดีกว่า ดึงความได้เปรียบนิดนึง แล้วก็ส่ง spearman ไป scout ดูสิ ต้องหัดเป็นคนขี้สงสัยไปครับ จะได้เล่นง่ายครับ ต่อไปลงม้าเลยครับ แล้วก็ขึ้นจับม้าเลย โอเค เดี๋ยวจะบิวเป็นซามูไรต่อ ตัวมันเก่งดีครับ เวลาเล่นแบบใกล้ๆซามูไร แต่ว่ามันจะกินทรัพยากรหน่อย พยายามอย่าเอามันไปตายฟรี แล้วก็เดี๋ยวก็จะบิวเป็นลงฮิวต่อ เพราะว่าเล่นเป็นซามูไรฮิวก็น่าจะเก่งมากๆแล้ว แบบใกล้ๆอย่างนี้ ไปครับ ทำซามูไรรอเลยครับ พยายามจะรีบทำลงฮิวนะ เพราะว่ามาเล่นจะได้ไวๆเก่งๆโอเค เก็บไปเรื่อยๆครับ ใกล้ละใกล้ได้ละอีกนิดนึง ทำเทียสามนะมันใช้ทรัพยากรเยอะมาก เลยต้องเร่งเก็บน้ำหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันทำอะไรจะออก ตอบมาเลยครับลงแรก จะไปจับม้าเขาด้วยนะ เขาน่าจะจับม้าช้ากว่าเรา ส่งซามูไรไปกันครับ ทำซามูไรมาต่อเนื่อง เอาม้าเขาก่อนครับ เดี๋ยวก็ซัดชาวนาเข้าไปนะ ฟรีๆ ตั้งป้อมครับ กันเข้ามาล้วงนาเรานะ เพราะเรา จะไม่มีตัวกันนา โดนปืนยิงต่อแล้วก็ โอเค เพื่อนมาช่วยละ สู้ได้อยู่ถ้าเพื่อนมาช่วย น้ำไม่ทันนะเดี๋ยวชาวนาเก็บม้าฟาร์มน้ำแป๊บนึง แมปมันใกล้นะต้องเล่นไวๆหน่อย ถ้าช้าอาจจะโดนเขาสวนได้ โอ้โหน้ำเงินทับเยอะมาก แต่เรามีม้านะเราได้เปรียบอยู่แล้ว ดีดไปก่อนนะหนึ่งที ดีดอีกทีนึง ปึ๊บ ม้าตายไวมากแต่ไม่เป็นไรนะเรามีเลือดสองหลอดมีเลือดมาด้วย โอ้เขาไล่จี ไม่เป็นไรเดี๋ยวฮิวเรามาเพิ่มนะ ขึ้นใหม่ครับขึ้นมาใหม่ ตามสมุไรมาต่อเทรดนะครับเป็นเกมเทรดเกมนี้ เทรดกันยาวๆ เก็บมาไปเรื่อยๆครับ โอเคเขามีทัพพอสมควรนะครับ เราก็มีเหมือนกัน ซามูไร โอเคเขาบุกเราต่อเนื่องเลยนะ แต่เรามีไม้ครับเราน่าจะเก่งกว่า โดนจี้ครับฮิวโดนจี้ โดน แต่ไม่เป็นไรครับตายก็ขึ้นม้าใหม่ไม่ต้องห่วงม้ามาก ในสเต็ปลงมาโยกโยก ทำมาเรื่อยๆครับ ทำมาเป็นธนูไฟต่อครับ โอเคเขาตั้งป้อมตรงนี้ผมว่าเดี๋ยวผมจะลัดไปเลยไปเล่นตรงกลางดูแต่เขาไม่มีป้อมนะ ถ้าไม่มีป้อมก็หวานแล้วเลย โอ้มีครับแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นนะอย่างนี้สบายเลย ล้วงเลย ล้วงสบายแล้วอย่างนี้ ถ้าเป็นการตกก่อนเลยนะเพราะว่าเราจะเป็นเซอร์เพนสองเผ่ากันโดนดีดตก นี่เขามาตีแล้ว ก็ดีดไปก่อนเลย สบายครับ ตีอย่างเดียวครับโอ้เขาไล่ตีจี้แต่ฮิวเรานะครับ ดึงฮิวถอยมา มีเพื่อนมาช่วยสีเขียวนี่เราลำบาก เดี๋ยวดึงทิวถอยไปเรื่อยๆนะ โอ้โดนสีแดงช่วยยิงอีกอันนี้ลำบากแล้ว นี่เริ่มลำบากแล้ว ถอยมายาวๆ โอ้โดน หนักโดนหนักผม โอ้ ถอยมา พยายามทำฮิวด้วยนะครับถ้าฮิวมันตายเดี๋ยวเราทับเราจะไม่แข็งนะครับ ก็ดึงถอยมา โอ้โดนจี้โดนจี้ โอเค ผ่านวิกฤตแล้วครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวตั้งทัพใหม่ ฮิวเราไม่พอใช้นะครับ บวกเยอะเกิน จับม้าต่อครับ ม้าเกิดนะครับม้ามันตายเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ครับ ทำฮิวเพิ่มดีกว่า ฝั่งล่างเริ่มบุกแล้วนะครับทีนี้สีเขียวก็จะมาช่วยไม่ได้ละเราก็สบาย เราเล่นไปเลยครับหน้าบ้าน ปืนเยอะมากเลยครับ ทั้งปืนทั้งไฟเลยนะครับโดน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  เกือบตาย ตายเลย มันเป็นเข่าด้วยนะมันบวกลำบากมากเลยครับเวลาแบบยึกยักยึกยักเนี่ยครับ อันนี้เพื่อนมาช่วยด้วยนะอันนี้น่าจะบวกไหวอยู่ 2-1 ล่วงไปแล้ว ฟันพวกไรเดอร์นะครับตัวมันฆ่าง่ายดิ เจ็บมากเลยครับ อ๋อโดนเนี่ยโดนยกมาแต่ว่าไม่ร่วงนะครับเราอัพกันมาแล้ว กันตกมาแล้ว บวกยาวๆครับนัวๆเลยเกมนี้ มาเป็นดราก้อนวอลครับดาบไฟฟันเลยครับ เป็นฮิวนะครับใช้ฮิวแบบว่าใช้ stamina น้อยลงครับอันนี้ ก็จะทำให้เราฮิวได้มากขึ้น โอเคฟันให้ป้อมไฟไหม้ครับจะได้พังไวๆ สำไรเหลือแค่3ตัวนะครับจากทำมาเยอะมาก ยิงปืนเขาครับ โดนยกก็ไม่เป็นไรนะครับเฉยๆครับเราอัพไปละ เพราะว่าเขาไม่มีทัพละเราทำเราล่วงมาไม่ได้ละ ฟันนะ ฟันบ้านเขาต่อเลย ต่อครับเรื่อยๆ นี่หมดประโยชน์แล้วนะครับเดี๋ยวทำเป็นซามูไรดีกว่าเก่งกว่า นี่ก็เผาไปครับน่าจะชนะนะครับเพราะว่าข้างล่างเขาก็น่าจะบุกเข้าอยู่ แต่เขาก็จะเหลือนาเดียวนะครับเหลือนากลางทีนี้เขาก็จะสู้เรายากมาก อาจจะการันตีชนะได้นะครับเกม ไม่ยากแล้วไปครับเก็บชาวนาครับของฟรีแล้ว นี้โดนเรานะครับ ไล่เคลียร์ฐานเข้าไปครับ มาสมุไรมาเรื่อยๆ ตัวมันเก่งนะครับต้นเกม เรากะว่าจะเล่นแค่ต้นเกมเลยครับเราไม่ดึงเลย มีป้อม ลองเดินดูเอาเชมิดไปเผาดูครับ โอเคเขายอมไปแล้วนะครับหนึ่งบ้าน เราก็เผาเลยครับโอเคเขาก็ยังไม่ขึ้นป้อมนะอันนี้ก็คือดีมากเลยหรือว่าเขาถอดตัวลงครับผมก็ไม่รู้นะ นี่เราก็ใส่เอาไปเลย ทัพเขาน่าจะน้อยมากเขาน่าจะลงไปช่วยข้างล่างแน่เลยเขาไม่มีทัพอย่างนี้เอาเว้ยลงดาบ3ลงอันนี้แย่ แต่มันก็แค่เทียร์หนึ่งครับเราไม่ต้องกลัวเขาก็ได้ โอเคโดนดีก็จบแล้วครับเลือดหมดแล้วเขาไม่มีมา เราบวกสบายเลย นี่โดนแล้วหมดครับ อัพฮิวมานะครับอันนี้เป็นฮิวแบบว่าอัพกันมาเป็นการ piercing กับ cutting นะครับทำให้เราโดน unit ที่ตีประเภท piercing กับ cutting เบาลงครับ โอเคครับมาต่อเกมที่2มันอยู่ในโหมด 3 vs 3 เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็จะเป็น map ใหญ่หน่อยครับนี่ก็ต้อง ค่อยๆฟาร์มไปครับ map มันยาวด้วยนะครับ เราก็พยายามจัดการทรัพยากรให้ดีแต่ก็ต้องระวังโดนรัดนะครับมันสามารถรัดไว้ได้ถ้าแบบเผ่าไหนที่เขามีแบบพวก ดราก้อนเนี่ยตัวดีนะครับตัวซามูไรเนี่ยเขาชอบวิ่งมารัด3ตัวต้องระวังนะครับ นี่ก็ฟาร์มไปก่อนครับต้นเกม ยังไม่มีอะไรมาก แล้วก็ฟาร์มไป แบบนี้ข้อเสียคือแบบว่านาข้าวมันเล็กนะครับแล้วก็อยู่กระจัดกระจายไปเรื่อย ต้องพยายามบริหารทรัพยากรดีๆครับ เพราะว่าถ้าข้าวมันไม่ขึ้นนี่ก็คือจบเลยนะครับข้าวมีแปลงแค่นี้คือไม่พอใช้ มาแป๊บเดียวก็หมดละ ต่อเป็นโรงฮักเพิ่มนะจะได้เก็บข้าวใกล้ๆหน่อยบูทเงินต้นเกม โอเค ค่อยๆทำโรงทหารมานะครับเรื่อยๆให้ครบ3โรงก่อนผมว่าเดี๋ยวผมจะไปเอาม้าไว้นะครับต้นเกม เอามาฟาร์มด้วยแล้วก็เดี๋ยวเอาไปสู้ด้วย จะได้เก่งๆหน่อย ฟาร์มไปก่อนต้นเกม มีกระตุกบ้างนะครับเล็กน้อยปิงมาสวิงครับเกมมาเลยแบบกระตุกนิดนึง ฟาร์มไปครับชิวๆ map ก็จะแปลกๆตาหน่อยนะครับเพราะว่าปกติไม่ค่อยได้เล่น map ยาวอย่างนี้ครับจะเล่นเป็น map สั้นวิ่งไปกันแป๊บเดียวเจอกันเลย โอเคเดี๋ยวต่อไปลงมานะ ที่ต่อตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาม้า2จุดเลยนะครับเอาข้างล่างด้วยแล้วก็ ตรงกลางด้วยเราเอาหมดเลยมา ว่ามันเป็นตัวแห่นะครับ ตัวนี้มันจะตีเป็นเวทนะครับ unit ประเภทนี้แล้วก็ตี slow ด้วยคล้ายๆ crossbow เลย เก็บม้ามาฟาร์มแล้วเอาไปบวกด้วยสบายเลย จะได้เก่งๆเพราะว่าเรามีเลือด2หลอดนะครับถ้าเขาไม่มี unit ประเภทตีไกลคือเราได้เปรียบเยอะๆเลย เพื่อเราไปตั้งป้อมนะครับ โอเค เก็บม้าไปก่อนใจเย็นๆ ต้นเกมข้าวมันน้อยนะครับแบบนี้ ค่อยๆเล่นไปก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งรีบ ช่วยเก็บมาหน่อยครับโอเคสวยมาก เขาเห็นแล้วนะว่าเพื่อนเราไปตั้งป้อมเขาก็เลยนี่ มาไล่ตีเอาพื้นที่คืน เพราะว่าแมปนี้มันวิ่งได้แค่ตรงกลางนะครับถ้าเกิดเขาปิดเขาเดฟได้คือเราจะบุกลำบากละ เดี๋ยวเราต้องพยายามเล่นหน่อย speed หน่อยต้องรีบเจาะตรงกลางครับไม่งั้นถ้าเขา def ได้นี่เราลำบาก ได้มาแล้ว เดี๋ยวนี้ส่งมารอก่อน เดี๋ยวจะมาไปฟาร์มนะ สับวันนี้ นี่ก็รอขึ้นมาก่อน เดี๋ยวส่งไปทีเดียว4ตัวนะ ไปหาอย่างด้วยครับแมปยาวๆนี้เราต้องขยันบวกนะจะได้หาอย่างง่ายๆนะ มาหมดแล้วนะต่อไปลงฮัททิ้งไว้แล้ว เพื่อมาเกิดเราจะได้เปิดฮัทนะจะได้ไม่ต้องให้ชาวนาวิ่ง โอเค ไป4ตัวแล้ว เดี๋ยววิ่งมารอก่อน นะครับต้องพยายามโยกนะโยกหาทรัพยากรฟาร์มแบบนามันเล็กมาก ถ้าเราฟาร์มที่เดียวนี้ข้าวไม่ขึ้นแน่นอนเพราะว่ามันจะโตไม่ทัน ครับเยอะมากฟาร์ม เขาน่าจะเตรียมตัวเดฟเต็มที่แล้วไปครับ เอามาพ่นไฟใส่ unit ได้นะก็พอมี damage อยู่บ้างค่าฮิวเขาก่อนเลย ฆ่าให้ตายไม่งั้นเราจะเก่งนะเพราะว่าเราจะเล่นเกมยืดเยื้อได้ ป้อมจะเสร็จรีบฆ่าชนะครับ ไปต่อ ก็ปล่อยนัวไปเลยนะเพราะว่าตัวมันกัน cutting นะตัวมันไม่ค่อยแพ้ cutting กินศพฮะไปยกม้าด้วยนะแล้วก็ burn มานะเราจะได้ตีถนัดหน่อยเขาจะได้ไม่ต้องจูบเรา พยายามโยกหาที่นาปลาไปก่อนข้าวมันขึ้นไม่ทัน ป้อมเต็มเลย ซามูไรมาอีกหนักอยู่ เพื่อนมาช่วยแล้ว เราก็บวกต่อเลยครับ ผมกะจะเอามาทิ้งอยู่แล้วนะไม่ได้จะ save unit นะครับตัว ตายได้ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสนะ ต้องการอยากเลยได้อยากครับ ข้าวขึ้นไม่ทันเลยครับ แย่ มาฟาร์มอย่างนี้ต่อครับ โยกที่ฟาร์มไปเรื่อยๆ พอข้าวมันขึ้นไม่ทันจริงๆ ข้าวเหลือ15แล้ว ใช้เยอะมากครับเวลาบวก โอเคบวกต่อนะ ผมจะพยายามวิ่งหาม้านะเหมือนผมจะเห็นม้าดูผมตาบอด เห็นมันน้ำเงินน้ำเงินในแมป ไอ้ตัวน้ำตาลน้ำตาลในแมป ที่เขามีตัวแห่มาด้วยทับเขาพอมีนะ ไล่ตีไปก่อนนะ มีดึงหนีด้วยคนโอเคใช้ได้ ทับไปบวก ดูมาเอ๊ะเหมือนผมจะเห็นนะแต่ว่าน่าจะไม่มี น่าจะหลอกตาครับแมป ทับเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ตีไป ฆ่าฮิวก่อนเลย ตัวสำคัญ ตีไป เขา spam unit มาเยอะเหมือนกันนะเขาพยายาม def ไม่ให้เราแบบตีทับเขาแต่นะไม่งั้นเราจะเล่นง่ายนะครับถ้าเกิดเขา def ไม่อยู่ เราจะบุกเข้าไปง่าย เขาพยายาม def สุดตัวเลย ข้าวขึ้นไม่ทัน โยที่เก็บข้าวหน่อยนะเขาไม่มีเลยข้าวดำหมดเลย ครับพี่น้องมาแล้ว ดูมาวิ่งดูมา ว่าผมเห็นอยู่นะโอเคเจอแล้ว เหมือนสร้างสามพี่น้องใกล้ๆเลยนะเพราะว่าลดระยะเวลาในการไปเติมทัพครับ ยิ่งไวยิ่งดีครับ จัดทัพก่อนนะเพราะถ้าส่งไปเรื่อยๆนี่ไม่ทันนะครับตัวตัดตัวมันวิ่งไม่ไหว อัพเป็นอันคีนตีแรงนะครับอันนี้ จะทำให้อันคีนได้รับ damage เพิ่มหลังจากอัพ โอเคต่อไปนะครับลองสามพี่น้อง ยังบวกกันอยู่อีกนะครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆวิ่งไปบวกต่อ ไปครับนัว สีแดงมีตัวเทียสามด้วยนะอันนี้อันตรายมันตีตัวให้เราแรงมากนะครับเพราะว่ามันแพ้ระเบิด เรายังไม่มีฮิลด้วยต้องค่อยๆเล่นไปก่อน ของเขามีฮิลเป็นของดราก้อนนะก็จะเล่นง่ายกว่าเราหน่อยเขาเจ็บเขาก็ยังฮิลได้แต่เราเจ็บนี่คือเราต้องยืนรีเลือดอะ มีฮิลของโลตัสอีกอันนี้ลำบากมาก โอเคตัวแค่เขาตายก็วิ่งถอยมานะเพราะว่ามันจะทิ้งพิษไว้เป็น damage จะไปยืนแช่นานนะ ข้าวแม่งไม่พอจริงอะ โอ้เจ็บเจ็บต่อ มาสามพี่น้องตัวแรกเป็นตัวตีไกลครับตัวนี้ play safe หน่อย ไม่ตายด้วย โอเคตั้งทัพก่อนเดี๋ยวจะบุกต่อเลย trade อย่างต่อเนื่องครับ โอเค ไม่ค่อยบวกไปนะครับ ฮิวเราก็ยังไม่มีนะครับจะยากหน่อย โอเคเขาวิ่งมาดีแน่เลย เกือบยกมาครับโอเคสวยได้มาครับวิ่งถอยมาครับ ปากระโหลกใส่ทับเลยนะเพื่อเขามองไม่เห็นเราจะได้ทำดอทในระยะประชิดเรา ง่ายนะ ง่ายเลยฆ่าได้ด้วย โดนถอยออกมา ตอกลงฮิวอย่างนี้เลยฮิวจะได้วิ่งมาง่ายๆ ไม่มีที่ฟาร์มเพื่อนก็ฟาร์มหมดแล้วเหมาหมดแล้วน่าจะต้องกลับมาฟาร์มที่นาตัวหนึ่ง เกมนี้จะเอา creep ก็น่าจะคงลำบาก โดน ปา slow เลยนะครับยัดลงไปในทัพเนี่ย เขาวิ่งมาบวกต่อนะเขามีตัวตีฟรีด้านหลังด้วยเก็บมาก่อนเลย วิ่งถอยมา เกี่ยวได้ตัวหนึ่งฆ่าได้แน่นอนตัวนี้อยู่ไม่ทันด้วย กินศพไปครับ โดด ยังไม่มีฮิวนะครับจะเล่นยากหน่อย โดนอีกแล้วเจ็บเจ็บ โอ้ยร่วงเลย ไม่เป็นไรนะ เกมเพลย์ก็ต้องมีตายบ้าง ลำบากเลยเซิร์ฟเพนมันตั้งทับได้นะ เดี๋ยวลองนวดเขาดูครับเผื่อเขาเดฟไม่ทัน เราต้องมีฮิลด้วยมันจะง่าย โอเคฮิลเรามาแล้วหนึ่งตัว เป็นแคนโนเนียขึ้นป้อมด้วย ตีก่อนเลยครับวิ่งมาใกล้ๆอย่างนี้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ทับไปเยอะเราก็ ปาสโลไปครับ โดนโดนโดน เคลียร์ buff ก่อนเลยนะครับไอ้ buff โรนิตอันนี้มันจะทำให้ unit ฝั่งเขาตีแรงนะครับแล้วก็ฝั่งเราจะ slow ทั้งการโจมตีและก็การเคลื่อนไหว ต้องพยายามดิดนะครับของ tier 3เซิร์ฟ อยู่ในระยะปลอดภัย พยายามลากเขาเข้ามา เขาพลาดเขาก็โดนเราเหมือนกันนะครับ ทำฮิวมา หลุดครับ unit ผมหลุด ไปต่อเนื่อง บวกต่อ ดีสักทีนะ โอ้ฮิวโดนจี้นะครับผมก็เสียหายหลายอยู่ โดนเทียสักเขาตีนะตัวแห่เรามันแพ้ระเบิด ล่วงมาไปเลย โดนตีตาย เรียกมาครับพี่น้องสามพี่น้องเรา เดี๋ยวฮิวขึ้นมาดีกว่า บวกต่อ จะตาย เนี่ยครับฮิวเกิดไวก่อนเลยครับวันนี้ มันจะลดเวลาในการสร้างนะครับให้อันที่ผมอัพไปที ดีอยู่ครับสำหรับเวลาเกมบวกนะครับ เพราะเราเทรดเยอะมาก เกมนี้จะเหนื่อยหน่อยเราต้องโยกไปดูหลายที่ เพราะเราสร้างฐานหลายที่โอเคเราเจาะเข้าแล้วเดี๋ยวเราตีหน้าบนก่อนเลย การเขาฟื้นตัวนะพยายามบุกให้ไวเลย โดนเราแน่นอนทับแล้วเหลือเยอะด้วย โอเค ทับก็เริ่มบางตาแล้วอย่างนี้สบายแล้วล่ะ บวกต่อเลย เนี่ยไปยืนรีมานานหน่อยนะ มานาไม่ทันละ ไปครับบวกต่อ โดนเราอย่างนี้ สบายแล้ว น่าจะจบเกมได้นะเพราะว่าเขาแพ้แล้วหนึ่งบ้านนี่คือเขาเดฟเรายากละ เราสวนเขาสบายเลย โอเคเปลี่ยนเอาฮิวขึ้นมานะ ก็ตัวแห่ยืนพื้นไปเลย มี skill ด้วยเก่งกว่าเยอะ ตีปงตีบ้านไปครับ โอเคเขายอมแล้วนะครับหนึ่งคน อีกสองคนก็น่าจะยอมตามๆกันไปครับ โอเค GG ครับผม จบไปแล้วนะครับเกมที่2ไว้เจอกัน โอกาสหน้าครับขอบคุณครับ